บุ๋มปนัดดาเตรียมยุติบทบาทการเป็นโฆษกจิตอาสา ศบทกแล้วครับ หลังรัฐบาลจะยุบในสัปดาห์นี้ เพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นโฆษกจิตอาสา ศบทกได้ไม่นานครับสำหรับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี แต่ว่าวันนี้เองครับพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทกได้ออกมาเปิดเผยว่ามีแนวโน้มที่จะมีการยุติบทบาทของศบทกภายในสัปดาห์นี้แล้วครับตามที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีได้ให้ข้อมูลเอาไว้ทำให้ล่าสุดบุ๋มปนัดดาได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ครับโดยบุ๋มได้โพสต์เอาไว้ว่าข้อสรุปที่บุ๋มรับทราบมาคือรัฐบาลตั้งใจยุบศบทกภายในสัปดาห์นี้เป็นการเร่งด่วนเพื่อแสดงความจริงใจต่อชาวกัมพูชาว่าประเทศไทยมีเจตนาดีในการแก้ปัญหาและการคงอยู่ของศูนย์ก็เหมือนสัญลักษณ์ที่ทำให้เห็นว่าทางเราไม่มีความตั้งใจในการสงบศึกตัวผมเองก็คิดว่าสันติภาพคือทางออกที่สำคัญที่สุดเพื่อคืนพื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนไม่มีใครสบายใจที่จะอยู่ในพื้นที่ที่ตึงเครียดก็ได้แต่คาดหวังว่าครั้งนี้รัฐบาลจะสามารถเจรจาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและป้องกันอธิปไตยผ่านการทูตอย่างที่ลั่นวาจาไว้อย่าทำให้คนไทยผิดหวังนะคะเรียกว่าเราต้องการแสดงความจริงใจต่อกัมพูชาแล้วถามว่ากัมพูชามีความจริงใจให้กับไทยบ้างไหม